สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทางช่องเชฟทีปคนเดิมนะครับสำหรับ EP นี้มาเก็บตกตัวเลขหลายๆชุดที่ น่าสนใจนะครับ รวมถึงปฏิทินหลวงปู่สวงรุ่นดั้งเดิมนะครับในแบบข้ามงวดที่หลายๆท่านถามถึงกันมานะครับแต่ก่อนที่จะไปรับชมวิดีโอก็ขอเรียนว่าเนื้อหาวิดีโอเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟัง แนวทางข้อมูลตัวเลขก็เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่ง รัฐบาลเท่านั้นนะครับเพื่อเป็นแรงใจฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะครับ เอาละครับเริ่มกันที่แนวทางจากขุนพี่พรนะครับ งวดล่าสุดล่าง4คู่เข้าเต็มๆนะครับในชุด37นะครับก็เรียกได้ว่าปังต่อเนื่องนะครับ มาตามกันต่อในงวดของวันที่1ธันวาคมนะครับ ล่าง4คู่งวดนี้จัดมาเน้นๆที่61 67 91 98นะครับ61 67 91 98นะครับ แล้วก็มี ชุดเต็ม11คู่นะครับ ก็จะมี10 16 46 47 58 61 67 70 76 91และ98นะครับ แนวทางใบนี้เป็นของหนุ่มสุพรรณนะครับ หนุ่มสุพรรณงวดนี้907 3ตัวเม็ดเดียวนะครับ สายวิ่งสายรูดก็9กับ0นะครับมี97 98 99 07 08 09ในชุด2ตัว บนล่างนะครับ3ตัวก็เม็ดเดียว907แนวทางจากแอดหนุ่มสุพรรณนะครับ ชุดนี้เป็นของเพชรกล้าเด็กชายนำโชคนะครับเพชรกล้าเด็กชายนำโชคเลขเสียงทาย ปิงปองงวดนี้เลขเสียงทาย2ลูกได้6กับ3นะครับ3663นะครับ พร้อมกับขึ้นกระดาน63 93 67 97 16 19 03 68 98นะครับ แล้วก็ปิงปอง พิเศษอีก3ลูกนะครับ แนวทาง ล่างอาจารย์เต๋านะครับล่างเม็ดเดียว งวดนี้เม็ดเดียว45นะครับตัว รองก็40นะครับ เม็ดเดียว45ตัวรอง40วิ่งออกกำลังกายก็4นะครับ แนวทางจาก แม่น้ำหนึ่งนะครับ แนวทางแม่น้ำหนึ่ง เลข4ตัววิน6147นะครับ6147จับคู่61 64 67 14 17 47นะครับ4ตัวก็6147นะครับ ปล่อยมาแล้วสำหรับล่างสู้สัญจรกำแพงเพชรของ แอดรัชนกมีโชคนะครับแอดรัชนกมีโชคตามสูตรนะครับ หน่วยล่าง10ล่าง จับคู่4คู่ ได้91 21 94 24เน้นไปที่21กับ94นะครับสำหรับงบน้อย นะครับมี91มี21มี94มี24งบน้อยก็จัดไปที่21กับ94นะครับ มาดูกันที่อีกหนึ่งซองนะครับที่ หลายๆท่านน่าจะตามอยู่นั่นก็คือม้าเร็วนะครับ ม้าเร็วนะครับงวดนี้864ล่าง92นะครับ864 3ตัวบนนะครับล่าง92อาจารย์บุญรอดนะครับก็ยังให้โชคต่อเนื่องนะครับงวดล่าสุดนี้ก็ได้54นะครับ งวดนี้มาแล้วบนนี้ให้เด่น2กับ3เด่น2 3นะครับก็มีจับคู่ที่20 21 27 29 30 37 39ส่วนล่างเด่น2กับ5นะครับเด่น2 5นะครับจับคู่ที่20 23 24 29 50 57 59นะครับ อีกหนึ่งใบแนวทางนะครับที่เข้าตรงในงวดที่แล้ว นะครับก็เป็นใบแนวทางจากอาจารย์อุดมธัญญาหารนะครับงวดที่แล้วล่างเม็ดเดียว73นะครับ ก็สอบผ่านนะครับ ล่างเม็ดเดียว73ได้ตัวกลับนะครับ งวดใหม่มาแล้วนะครับ1ธันวาคม2568บนเม็ดเดียว762ชุด2ตัวก็จัดมาที่6272นะครับ เก็บตกให้สำหรับเริงสารนะครับเริงสารงวดนี้ ถ้าดูจากเลขในตารางนะครับ023 097 509 480 008 409นะครับ แล้วก็มี80 81 85 82เด่น8เป็นตัวล่างนะครับ ส่วนตัวเลขที่ให้มาเนี่ยก็จะเห็นชัดเจนนะครับ84แต่ว่ามีการบ้านสำหรับชุด3ตัวข้างล่างนะครับ อาจจะมองว่าเป็น025หรือ095หรือ895นะครับหรือว่า825นะครับอาจจะมองได้นะครับ เอาละครับมาปิดท้าย กันที่ กระดาษแดงนะครับ ปริศนากระดาษแดงนะครับงวดนี้ไปดูกันนะครับว่าเลขในปริศนามีอะไรที่น่าสนใจนะครับ ภาพปริศนากระดาษแดงนะครับ งวดนี้คำใบ้ปริศนาให้คำเต่าน้อยถามลุงนกกลับบ้านน้องน้ำไกล 2-3 โลไหม นะครับ ถ้าดูจากภาพก็คือมีนกกับเต่า ถ้าตามตำรานกก็ตี 6 เต่าตี 4 นะครับ ถ้าเทียบกับใบปริศนาที่บอกว่า 2-3 โลก็อาจจะมี 2 กับ 3 เป็น ตัวที่อาจจะมาเกี่ยวกับภาพนะครับ แล้วก็ดูหลังเต่าอาจจะสื่อว่าเลข 0 หรือเปล่านะครับ รวมถึงเงาด้วยเงาของเต่านะครับ ก็อาจจะสื่อว่ามีเลข 0 ก็ 640 604 904 ก็น่าจะมองได้อยู่นะครับ 923 643 นะครับ ส่วนตัวเลขที่ให้มานะครับ ก็จะมี 01 02 08 23 24 25 27 29 62 63 69 74 79 93 94 นะครับ นะครับก็ ดูจากตัวเลขนะครับ 01 02 08 23 24 25 27 29 62 63 69 74 79 93 และ 94 นะครับ อีก แล้วก็ ไปดูเลขกำลังวันนะครับ เลขกำลังวันงวดนี้วันจันทร์นะครับ เด่น 3 กับ 2 กับ 6 นะครับ จับคู่ที่ 30 36 32 39 20 26 28 29 60 62 63 69 ตัวเลขเดียวโดดๆนะครับ เด่น 6 รอง 9 กับ 2 นะครับ เป็น แนวทางจาก ภาพปริศนากระดาษแดงนะครับ นะตัวเลขอาจจะเยอะหน่อยนะครับ แต่ว่าก็ ค่อนข้างที่จะการันตีได้นะครับ ว่าในชุดตัวเลขชุดนี้น่าจะมีตัวเลขนำโชคได้นะครับ เอาละครับมาปิดท้ายกันจริงๆที่ปฏิทินหลวงปู่สวงชุดที่1นะครับ หรือว่าชุดดั้งเดิม รูปแบบดั้งเดิมของวัดไพรพัฒนานะครับ งวดที่แล้วนะครับ 465 นะครับ ก็ต้องบอกว่าข้ามงวดเข้าเต็มๆสำหรับ 45 นะครับ เอาละครับถ้าตามกันต่อก็น่าจะยังลุ้นได้อยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็น 465 หรือว่า 495 นะครับ ถ้าตีลังกา 6 นะครับ 465 495 นะครับ ก็น่าจะยังลุ้นได้อยู่นะครับ โดยเฉพาะชุด 2 ตัวนะครับ 46 456 595 นะครับ 94 เอาละครับไปดูข้ามงวดนะครับ เพราะว่าอย่างที่ได้แจ้งไปนะครับว่างวดที่แล้วข้ามงวด 45 เข้าตรงๆนะครับ เอาละครับงวดนี้ถ้าเป็นข้ามงวดก็คืองวดของวันที่ 16 ธันวาคม นะครับ ตัวเลขก็3เนี่ยชัดเจน 4 ชัดเจน 6 ชัดเจนนะครับ มีการบ้านแค่ ตรงกลางระหว่างเลข 3 กับเลข 4 นะครับ เพราะว่าอาจจะมองได้ทั้งเลข 0 หรือว่าเลข 9 เผลอๆอาจจะมีเลข 2 ด้วยซ้ำนะครับ นะฉะนั้นแล้วก็ลองดูแล้วกันนะครับตรงนี้ นะอาจจะเป็น 3 4 6 3 4 9 3 9 4 3 9 6 3 0 4 3 0 6 นะครับ นะแต่ถ้าถามใจก็ 406 604 นี่ก็ตรงกับ เลขในใจอยู่นะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมจบคลิปวิดีโอนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นแรงใจสุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับตัวเลขวันนี้นะครับเจอกันใหม่ในหน้า EP หน้าสำหรับ EP นี้สวัสดีทุกท่านครับ